เอาละครับมาแล้วนะฮะEP แก้ตัวนะครับ EP นี้นะฮะ เราจะมาแก้ตัวกับ Violet กันนะครับขอเปิด รางวัลแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับโอ้เดี๋ยวขอเคลียร์รางวัลอะไรสักครู่นะครับผมเปิดอันนี้ได้อะไร โอ้โหได้เทรนมานะครับเข้านะครับเข้าตลอดนะฮะ เปิดกล่องได้เลยครับ ได้เพชรมานะครับผม ไม่รู้ว่าเพชรกระไดยิงหรือว่าเพชรกัญญากันแน่นะฮะ โอเคอันนี้นะครับระบบบอกว่าหมดอายุการใช้งานนะครับ โอเคเอาเปิดกล่องอีก โอเคนะครับเก็บไว้ก่อนค่อยเปิด นะฮะ พร้อมแล้วหรือยังครับผม พร้อมแล้วหรือยังครับผม รับรางวัลแป๊บหนึ่งนะฮะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ไปกันแบบเดียวครับผม นะครับเราแรงกิ้งนะฮะจัดอันดับตลอดครับ ตอนนี้ ต่อเพื่อนๆแป๊บนึงนะครับกดเข้าร่วมเรียบร้อยนะฮะ ต่อเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนกดเรียบร้อยหมดแล้วฮะ เลือกก่อนเลยครับไวโอเลต มา
You ready for this?
นะครับ คราวที่แล้วนะฮะชนะ 44% ตอนนี้เหลือ 42% แล้วนะครับแบกทีมบอกได้เลยว่า รอบนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าไม่ว่าแพ้หรือชนะนะครับ เกมนี้ก็จะถูกเอาลงอยู่ดีนะครับเพราะผมอยากจะให้ดูว่าจริงๆแล้วนะครับคนเรานะฮะมีแพ้มีชนะได้นะครับ ไม่ได้ชนะเสมอไปนะครับมันคือเกมนะครับชีวิตเราก็เช่นเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับไวโอเลตเกมนี้จะแพ้หรือชนะนะครับ เดี๋ยวเรา ก็จะเอาคลิปนี้ลงอยู่ดีนะครับอยากให้ดู step การเล่นสไตล์การเล่นมากกว่านะครับผม นะฮะตอนนี้เป็นทีมที่ ค่อนข้างที่จะสมดุลแล้วนะครับผม นับถอยหลังกันแล้วครับ โอเคนะครับทีมเรามีกิลเดอร์นะครับทาร่านะครับแล้วก็เรานะฮะบัตเตอร์ไฟแล้วก็ ตัวตลกนะครับนะฮะโอ้ยทีมหนึ่งนี่ก็ค่อนข้างครบเครื่องนะมีแบทแมนด้วยนะครับผม โอเคเราเกมเริ่มกันนิดนึง นะฮะมาถึง นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเลนล่างกันนะครับผม นะครับ ดู step นะครับ ว่าผมจะเล่นกากจริงหรือเปล่านะครับ อาจจะจริงก็ได้นะครับนี่คือเรียกว่า <coughs> ชีวิตมีค่านะครับอย่าซ่ากับไวโอเลต นะฮะดูของก่อนนะครับ
I always find my mark.
นี่เราซื้อ ทอสวอตมาแล้วนะครับเพื่อ damage ที่รุนแรงนั่นเองนะฮะ up skill 1ไว้ก่อนนะครับไว้กลิ้งยิงนะอย่าลืมว่า อย่ากลิ้งในจังหวะที่อันตรายเด็ดขาดเอาเจอทาร่าครับ ยิงโชว์ไปก่อนแม่1ดอกเอา slow motion เกินอะไร
It's all skill.
นี่ครับยิงโชว์ไปก่อนครับ นะครับผม อย่าให้เขาตีฟรีเพียงอย่างเดียวนะครับเวลาถอยหนีหันมายิงบ้างนะครับ นี่ครับผมตอนนี้เราได้เปรียบแล้วเห็นไหมฮะ เพราะนั้นเนี่ยอย่าให้เขาได้เปรียบเป็นฝ่ายเดียวนะครับเวลาที่เขาลุกหนักมาเลเวลแรกๆครับ เลือดมันก็ใกล้ๆกันนั่นแหละฮะ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เรามี skill หลบหนีดีกว่าเขาอีกนะฮะ โอเคนะครับ
Acquiring target.
รอบนี้ผมจะไม่ฟาร์มมากมายนะครับผมจะ เน้นไปทางด้านของการดันป้อมและทำ damage นะครับ อย่าให้เขาตบฟรีนะครับเห็นปะ เอาจังหวะดีๆครับอย่าให้เขาตบฟรีครับ นะครับ up skill 1มา2แล้วนะฮะ ถ้าเขาเข้าป่าเราต้องพยายามหลบนะครับ เพราะว่าเขาโดดเข้ามาใส่เราได้นะฮะ ขอไปเก็บ buff แป๊บนึง เติมเลือดเติม mana ก่อนนะครับผม ต้นเกมเรามีปัญหาเรื่อง mana นิดนึงนะครับผม
I always find my mark.
แต่ก็ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรครับ นี่ฮะเห็นไหมครับเก็บกิ้งไว้นะครับ เฉพาะจังหวะที่ดีนะครับ แล้วก็ first blood แน่นอนครับผมจังหวะนี้ ไม่ได้ first blood นี่มาอุ้ยฆ่าไป3แล้วเหรอทีมเรา โอ้โหเราไม่ได้ดูฝั่งอื่นเลยนะครับ ทั้งที่ คลิปที่แล้วเราบอกว่า ให้ดูนะครับ minimap ตลอดนะครับแต่เราไม่ได้ดูเลยนะตอนนี้เพื่อนเราบัตเตอร์ไฟมาอยู่ข้างๆนะครับ เพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงอุ่นใจได้ครับ แบทแมนมาแล้วครับจะเล่นเราหรือเปล่า นะครับ เรา พยายามนะฮะเก็บ
I never miss a shot.
damage นะครับผมให้ได้มากที่สุดนะครับกับป้อมนะฮะ โอเคนะครับโดดมาแล้วครับ โอ้โหยังหลบได้ นะครับตอนนี้ mana เราหมดอีกแล้วนะครับ โอ้โหแม่งเข้ามาบวกขนาดนี้ mana ก็หมดครับยืนยิงในป้อมครับเอาดิสู้ปะล่ะ เรียบร้อยครับถือว่าแลกกันไปครับ 2-1 ฮะก็ยังถือว่าคุ้มนะฮะ ตอนนี้ซื้อคีมานะครับผม เน้น damage ล้วนๆครับตอนนี้ ปวดฉี่ด้วยนะครับเล่นเกมไปด้วยปวดฉี่ด้วยฮะ ไปกันที่เลนล่างต่อครับตอนนี้ เลนด้านซ้ายเราเนี่ยไม่มีคนไปช่วยเลยนะครับ ตัวตลกนี่ท่าทางจะสู้ไม่ไหวนะครับเจอกับ ไวโอเลตของอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะ
Acquiring target.
เราจะไปช่วยดีไหม เราไว้ใจเพื่อนนะครับแต่ตอนนี้เพื่อนกำลังโดน ตีกันอยู่นะครับ โอ้โหมัน ulti เข้ามาเลยครับ โอ้โหช่วยอะไรไม่ได้ครับผม ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆครับ ทำได้เท่านี้ฮะ ตอนนี้เอา damage ไว้ก่อนครับ ตรงกลางนี่จะได้ tower หรือยังเนี่ย
Let me take the shot.
ผมพยายามจะยิง โดดหลบมาครับ ulti ไปครับ อุ้ยเขาไอ้นี่ฮะเขา ulti มาโอ้ บัตเตอร์ไฟเรามาครับโดดสับไปแล้วเรียบร้อยครับผม ว่าวับกลับบ้านก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวแบทแมนมาฮะ ข้างบนนี่รู้สึกจะยับนะฮะ รู้สึกจะยับนะครับข้างบน แต่ตอนนี้เราได้คีย์ใหญ่
I always find my mark.
มานะครับผม ไปช่วยข้างบนหน่อยฮะ คีย์ใหญ่เราถือว่ารุนแรงกันเลยทีเดียว นะฮะ ครับผมตอนนี้นะฮะขอ ยิงกันบ้านนิดนึงนะครับผม ไปฮะ เขาเรียก group up แล้วนะครับ ตรงกลางว่าไง บวกกันแล้วครับตรงกลางบวกกันแล้วครับ เอา แต่ก็อย่างว่านะครับ ไปบวกกับเทรน มัน โอ้โหนี่ครับเขาบุกเข้ามาขนาดนี้ครับก็ต้องตายครับผม ออกแล้วชีวิตมีค่าอย่ามาซ่ากับไวโอเลตนะครับ ยิงเอานี่ยิง ยังไงครับยังไงครับบัตเตอร์ยังไงครับอุ้ยโหนี่จะรอดไหมกู นะครับ ตอนนี้ครับอย่าเพิ่งเข้าไปฮะอย่าเพิ่งเข้าไปบวกครับ เพื่อนเราบอกใจเย็นนะ เพื่อนเราบอกใจเย็นครับผมใจเย็นสุดแล้วครับ ตอนนี้สกอร์ผมนี่ ค่อนข้างที่จะนะครับผม ไม่ให้ไปครับไม่ให้ไป มันจะเล่นเราอย่างเดียวเลยนะครับทาร่าตัวนี้ แล้วทำไมเราต้อง slow motion ด้วย ดู จังหวะดีๆครับดูจังหวะดีๆครับใช้สมาธิหน่อยฮะ
I never miss a shot.
ยิงไปสวยงาม นะครับ ให้เพื่อนเราเช็คหน่อยครับว่า นี่ครับนี่ครับนี่ครับ มันจะเล่นเราอย่างเดียวเลยครับทาร่าตัวนี้ ช่วยเพื่อนครับปาระเบิดเข้าไป แล้วก็ยิงไม่ตาย ไม่ตายครับโอ้โหแต่อะไรทำไมกูต้องสโลว์ด้วย กิ้งไปครับกิ้งยิง เรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับหนึ่งทีม โอ้ย เลือดก็เต็มเต็มแต่มานาไม่มี นะครับเรายิงอันติไปใส่ใครครับ
Let me take the shot.
นะฮะอยู่ดีก็เกิดอาการ slow motion ขึ้นมานะครับผม นี่ครับ จังหวะนี่ต้องสำคัญมากนะฮะสำหรับ Violet กับ Violet นะครับ ถ้าสมมติว่าเขา กิ้งมาก่อนนะครับเรามีโอกาสที่จะได้ยิงเขามากกว่า
I always find my mark.
แต่สมมติว่าเราเป็นคนกิ้งก่อนแล้วก็มี โอกาสโดนยิงมากกว่านะครับ ขอเข้าไปชาร์จพลังแป๊บ อุ้ย
Acquiring target.
สาวทักมาครับ แป๊บนึงครับ ตอนนี้เราได้คีเล็กมานะครับ โอ้โหโดนแล้วครับครึ่งหลอดนะครับ หนีแบบสวยๆอ้าวเขาบวกกันครับ ยิงแบทแมนไปครับ ปาระเบิดไปครับ เจออย่างนี้ไม่น่ารอดครับ เก็บไปหนึ่งเก็บไปหนึ่ง เอาเรากิ้งมาทางนี้ทำไมไปตรงนู้นวะตาย อะไร เรากิ้งมาทางนี้ทำไมมันกิ้งไปทางนู้นวะ กลับ นะครับ การตายของผมครั้งนี้อาจจะพลิกเกมเลยก็ได้นะฮะ ตอนนี้ยังเป็นฝ่ายเสียเปรียบอยู่นะครับ10-15นะครับ10-15ดู score kill ผมครับผมพรรคพวก บอกเลยว่านะฮะ ใครบอกว่า Violet อ่อนนะครับ Violet ไม่อ่อนนะครับผม Violet ถือว่า ถ้าคนเล่นเป็นนี่โหดมากนะครับขนาดผมเล่นแบบกลางๆนะครับผมก็ยังโหดได้
Guess who's back?
นะครับผมถ้าเราได้ทีมดีๆนะครับผมว่า ฟาร์มเก่งๆอะไรเงี้ยนะผมว่าน่าจะ สุดยอดอยู่พอสมควร นะครับตอนนี้เขาเรียก group up แล้วนะฮะ
Let me take the shot.
น่าจะตอนนี้อุ้ยโดดลงไปโดน ulti พอดี โชคดีเลือดยังไม่อ้าวโหครับเขามาล้วงหลังนะฮะ ล้วงหลังแล้วครับยิงดีๆครับ ยิงดีๆครับ ยังไงยังไงยังไง ยังไงครับ ตายไหม ยังไงครับตายไหม หลบกลับมาครับนี่ครับ step นี่เขาเรียก step ครับ ยิงฟรีไปยิงฟรีไป ตายไหม ยิงไปตายไหมไม่ตายครับ ตายไหมกิ้งยิงไหมลองนี้ตายไหมโอ้ ไม่ตายครับ ตายไหมล่ะตายไหมล่ะ ตายไหมล่ะ ดู score kill ซะก่อนนะครับ double tap ไปอีกครับ7ตัวแล้วครับ score kill ผม นะฮะ ป้อมนี้แตกแน่นอนครับ เอาไปอีกครึ่งหลอด แล้วเมื่อกี้เพื่อนเราช่วยกันบวกนะครับผมว่าน่าจะได้อยู่ แตกแน่นอนครับ tower นี้ จะมีเฮหรือเปล่า นี่ครับโดนล้วงอีกแล้วครับ โอ้โห เป็น ulti มาทีนึงครับ หน้าหายไปครึ่งแถบ ช่วยเพื่อนก่อนครับ นะฮะ skill 2เราไว้ใช้ช่วยเพื่อนได้นะครับผมในการดักหน้าครับปาดักหน้า
It's all skill.
นะครับผม เอาครับผมตามไปช่วยเพื่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้มันไม่ตามมาแล้วครับ มันตามมาข้างล่างอยู่นะฮะแต่ว่าขอเรา buff นี้ก่อนนะ เพื่อนเราจะบวกไหม จะบวกไหมเพื่อน เพื่อนจะไม่บวกใช่ไหมโอเค ไปแล้วครับผม ถ้าสำหรับใครอยากจะรู้จังหวะการออกของหรืออะไรอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวทำให้ดูว่ามีของอะไรน่าออกบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับคนอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมถึงไปยิงแต่ตัวแท้งนะครับเพราะว่าเราเข้าไปข้างหลังไม่ได้นะครับเรา ตัวเปิดเราเขาไม่ได้เปิดตัว ข้างหลังให้นะครับเขามาเปิดตัวแท้งให้เรานะครับ เราก็ไม่รู้จะเข้าไป
Let me
บุกตัวข้างหลังได้ยังไง นี่ครับผม step การเอ้า กำลังจะบอก step ดี เฮ้ย
บอกให้ถอยอยู่แม่งก็ไม่ถอย
ต้องบอกกำลังจะบอก step ดีเลยนะครับโดดเข้าไปโดน skill ซะงั้น นะครับเพื่อนเราก็บ่นเลยทีเดียวเชียวนะฮะ แต่อย่าบ่นผมมากครับสกอร์ผมเยอะสุดนะครับในทีม อย่าบ่นผมมากครับผมก็ไม่ได้ฟาร์มอะไรนะครับผมก็มาช่วยเหลือทีมตลอดนะครับ นะฮะฆ่าไปครึ่งหนึ่งของทีมละ ตอนนี้น่าจะเสียเปรียบอย่างมากนะครับข้างบนก็จะแตกแล้วด้วยครับผม
Guess who's
ช่วยครับ กิ้งหญิงกันมาโอ้โหครึ่งหลอดว่าไงครับ ว่าไงครับ ยังตามอยู่ครับผม ไม่ลดละความพยายามครับ ไปไหนจ้าที่รักไปไหนจ้าที่รัก คิดว่าจะหนีผมได้เหรอบิงฮะ กิ้งแล้วก็ยิงไปครับจบชีวิต เอาปะล่ะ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  เอาปะล่ะแบทแมนจะเอาปะล่ะ แบทแมนจะเอาปะล่ะ แบทแมนจะเอาปะล่ะ เทรนจะเอาปะล่ะเทรน จะเอาไหม
โอ้สายเข้า
เทรนจะเอาไหมเทรนจะเอาไหม เทรนจะเอาไหม เอาเปล่าแบทแมนจะเอาปะล่ะแบทแมนจะเอาไหม เก็บไป4ครับผมเอาไง
คอมโบเข้า
นะครับผม
ตายฟรีเลย
แต่ทีมเราอะฮะทีมเราไปไหนหมดครับ ตายห่าหมดครับผม นี่คือการแบกทีมนะครับของจริงนะฮะ นี่คือการแบกทีมของ ผมว่านะครับ เราเป็นตัวไล่คิวเนี่ย เราก็ไล่คิวเขาอยู่นะ แต่เขาเปิดให้เราไม่ค่อยดีนะเขาไปเปิดตัวแท้งนะครับเกมเนี้ย เขาไปเปิดตัวแท้งกันนะครับเราก็แบบไม่รู้จะทำยังไงดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็อยู่ที่จังหวะด้วยครับอยู่ที่ทีมด้วยแหละฮะหลายๆอย่างเกมนี้ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือเปล่าแต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์แพ้เยอะนะ ถ้าผมตายอีกรอบนี้นี่ก็คือ น่าจะแพ้แน่นอนชัวร์มากครับ ตอนนี้ต้อง อาศัยอยู่ที่รอจังหวะอย่างเดียวครับตอนนี้ ถ้าผมตายอีกทีหนึ่งนี่ก็คือ อาจจะต้องจบนะครับเนี่ยฮะเขาไปข้างนอกอีกแล้วครับ แล้วมันก็จะบุกมาข้างหลังครับมายิง มันก็จะบุกมายิงเนี่ยครับผมพยายามที่จะไปข้างหลังนะครับไปล้วงเขาโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้โหโดนยิงตายครับผม เนี่ยครับเขาไปบวกกับตัวแท้งอีกแล้วครับผมก็ไม่เข้าใจทีมผมเหมือนกันนะฮะ ว่าเขาจะไปบวกตัวแท้งเพื่ออะไร นะครับ เขาปล่อยตัว damage มาทำ damage กับพวกเราแทนนะครับผม ก็ต้องพ่ายแพ้ไปนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ GG well play กันเลยทีเดียว โอ้ my god โอเคนะครับผม ก็ถือว่ายอมแพ้นะฮะแล้วก็พยายามทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสกอร์กันว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ รับหัวใจเป็นของปลอบใจนิดนึง นะครับก็ MVP เหมือนเดิมนะครับฆ่าไป11ตาย5นะครับผมสำหรับเกมนี้สวัสดีครับผม